สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อของเรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ เป็นเนื้อหาของน้องๆชั้นม.ปลายนะคะ ม ห้า ม หก บางโรงเรียนก็เรียนตอนม ห้า เทอมหนึ่ง บางโรงเรียนก็ม ห้า เทอมสอง และหลักสูตรใหม่หลักสูตรเก่าตอนนี้คือมันปนกันไปหมด น้องๆบางคนก็ได้เลื่อนไปเรียนตอนม หก เทอมหนึ่งก็มีนะคะอ่าวันนี้นะคะวิดีโอเนี้ยคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนเกี่ยวกับการ หาว่าลำดับคืออะไร ความหมายของลำดับคืออะไร แล้วประเภทของลำดับมีกี่แบบคืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูความหมายของลำดับกันนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ sequence นะคะ ก็คือเป็นลำดับ ลำดับคืออะไร สมมติยังไม่อ่านในกรอบเนาะ ลำดับก็คือเป็นการบอกตำแหน่ง เป็นการบอกตำแหน่ง บอกจุด ของข้อมูลว่ามันคือตัวที่เท่าไหร่ เช่นลำดับที่หนึ่งอ่ะก็คือโอเค ข้อมูลชุดที่หนึ่งลำดับที่สองก็คือข้อมูลชุดที่สองเป็นการบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งที่นู้นที่นี้ สมมติ เอ สาม ก็คือลำดับที่สาม เอ ห้อยห้าก็คือลำดับที่ห้าอะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่าลำดับก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต โดเมนก็คือเป็นเซตของจำนวนเต็ม หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปจนถึง n โดยที่สังเกตตรงนี้นะ มันจะต้องเป็นเซตของ จำนวน เต็มบวก ถูกไหม จะเป็นจำนวนเต็มเฉยๆไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วย เพราะว่าเวลาเราบอกว่า เฮ้ย ของอันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามนะ แบบเนี้ยได้ แต่ว่าสมมติเวลาเรานับสิ่งของอะเฮ้ย วันนี้เราจ่ายเงินไปศูนย์บาท แบบเนี้ยเขาจะไม่นิยมพูดกันถูกไหม เพราะฉะนั้นลำดับที่ศูนย์เนี่ยมันจะไม่มี แล้วก็ลำดับที่ติดลบก็จะไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่ำสุดเลยก็คือลำดับที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า หรือเป็นเซตนี่ไงของจำนวนเต็มบวก เรียกว่าลำดับจำกัด อ่า เป็นลำดับจำกัด และเรียกลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกว่าลำดับอนันต์ เอาใหม่นะ เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก เรียกว่าลำดับจำกัด และลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก เรียกว่าลำดับอนันต์ อ่าบางคนบอกว่าเฮ้ยดูแล้วแบบงงๆคืออะไร อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะคะ อ่าตัวอย่างอันนี้นะคะ เขาบอกว่าจงพิจารณาฟังก์ชันลำดับต่อไปนี้ว่าอ่ากรณีที่หนึ่งเป็นลำดับจำกัด หรือกรณีที่สองเป็นลำดับอนันต์ ถ้าเรามาเห็นตัวอย่างหรือว่าเห็นวิธีการเขียนเซตการเขียนฟังก์ชันของลำดับเนี่ยมันก็จะมองได้ชัดขึ้นนะคะ มันจะมองชัดกว่านิยามบางคนอ่านนิยามเราไม่เข้าใจ แต่ว่าพอมาดูโจทย์ก็แบบอ๋อมันเป็นวิธีนี้นะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ฟังก์ชันตัวนี้มา โดเมนคืออะไร โดเมนในที่นี้ก็คือค่าของ x ค่าของ x ก็คือด้านหน้าถูกไหมถ้าอยู่ในรูปของคู่อันดับก็คือด้านหน้าเพราะฉะนั้นถามว่าโดเมนอันนี้คืออะไรบ้างโดเมนก็จะมี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามมาจากไหนนี่มาจากตรงนี้หนึ่งอุ๊ยใหญ่ไป หนึ่ง สอง สามบริเวณนี้ถามว่าอันนี้เป็นลำดับอะไรระหว่างจำกัดกับอนันต์เราสามารถนับได้ถูกไหมว่ามันมีคู่อันดับสามคู่ก็แสดงว่าถ้านับได้ก็จะเป็นลำดับ จำกัด ต่อมาอ่ะมาดูโดเมนโดเมนมีอะไรบ้างก็จะมีอ่ะดูตัวหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จุดจุดจุด ไอ้ตรงจุดจุดจุดเนี่ยแหละจะเป็นการบอกว่ามันเป็นลำดับหรืออนันต์เอาเอาเท่าที่เรารู้ก่อนตอนเนี้ยโดเมนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่จุดจุดจุดแปลว่ามีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมีไปเรื่อยๆเราไม่สามารถตอบได้ถูกไหมว่ามันคือ อ่ามันมีข้อมูลทั้งหมดกี่คู่อันดับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลำดับอนันต์ต่อมาโดเมนก็ดูจากข้างหน้าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จุดจุดจุด เหมือนเดิมเป็นลำดับอนันต์โดเมนก็คืออาจจะไฮไลท์ไว้ให้ทุกข้อเลยนะคะ ข้อสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มีแค่นี้ถูกไหมไม่มีจุดจุดจุดหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นอันนี้จะเรียกว่าลำดับจำกัดอย่าเผลอเพลินไปอนันต์เรื่อยๆนะคะต่อมาข้อห้า อ่ะคราวนี้ข้อห้าเนี่ยสำคัญมากระวังโดนหลอก อันนี้นะระวังโดนหลอก ทำไมถึงต้องระวังเพราะบางคนเห็นว่าอ๋อมันเป็นจุดๆๆตรงนี้เป็นจุดๆแสดงว่าเป็นลำดับอนันต์แน่เลยเพราะที่ผ่านมาพี่อ้อมบอกว่าถ้ามีจุดๆเป็นอนันต์แต่ดูดีๆนะตรงเนี้ยมันเป็นหนึ่ง สอง สามจุดจุดจุดแต่มันดันมีตัวสุดท้ายก็คือเลขสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นโดเมนมันจะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สามจุดจุดจุดแล้วก็สิบถ้าจุดจุดจุดอยู่ตรงกลางแล้วมีตัวเลขที่มัน ปิดหัวปิดท้ายอย่างตรงเนี้ยมันปิดหัวปิดท้ายอันนี้เราจะไม่ถือว่าเป็นลำดับอนันต์นะคะอันนี้เราจะถือว่าเป็นจำกัดเพราะเรารู้ว่าโดเมนมันคือเลขหนึ่งถึงสิบก็แสดงว่ารู้ว่ามันมีทั้งหมดสิบคู่ อย่าเผลอนะคะถ้าจุดๆๆอยู่ท้ายสุดอันนั้นอ่ะอนันต์แต่ว่าถ้าอยู่ระหว่างกึ่งกลางแล้วมีปิดหัวปิดท้ายจะถือว่าเป็นลำดับจำกัด อ่ะคราวนี้มาดูวิธีการอธิบายก่อนเขาบอกอะไรเขาบอกว่าลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกเช่น เอฟ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งเขียนแทนด้วย a ห้อยหนึ่งอันนี้ย้ำนะคะเป็นตัวห้อยนะ a แล้วห้อยหนึ่ง ไม่ใช่ a หนึ่งนะคะไม่ได้เท่ากับ a หนึ่งอย่างนี้นะมันจะต้องเป็น a ห้อยหนึ่ง เอฟ สอง ก็เรียกว่าพจน์ที่สองเขียนแทนด้วย เอ สอง พจน์ที่สามก็ เอ สาม และพจน์ที่ n เดี๋ยวเราจะได้ใช้ในสูตรพจน์ที่ n เราจะเขียนแทนว่า เอ เอ็น คราวนี้มาดูความหมายของลำดับจำกัดกับอนันต์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะคะลำดับจำกัด จำกัดก็คือที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรก คืออะไร ก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วหยุดไปเรื่อยๆไปจนถึง เอ เอ็น คือรู้ว่าตัวสุดท้ายคือเลขอะไร เช่น สาม ห้า เจ็ด จุดๆๆจนถึง เก้าสิบเอ็ด แล้วหยุด แต่ถ้าเป็นลำดับอนันต์ ลำดับอนันต์คือมันจะมีจุดๆๆต่อท้ายเข้ามาด้วยเห็นปะ คือรู้แหละว่า n ตัวแรกคืออะไร แต่ดันมีจุดๆๆต่อท้าย เพราะฉะนั้น ต่างกับอันเมื่อกี้ตรงไหน ถ้าอันเมื่อกี้ถ้าเป็นจำกัดใช่ปะ มันจะมาหยุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แต่พอเป็นอนันต์ปุ๊บ เห็นปะ ตรงเนี้ยก็คือต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าสิ้นสุดที่เท่าไหร่ ถูกไหม อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าลำดับอนันต์ อันนี้คือความหมายนะ แต่ถามว่าจริงๆจำเป็นต้องจำทฤษฎีบทพวกนี้ไหม ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าถ้าเราดูจากโจทย์อ่ะ เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่ามันจำกัดหรืออนันต์นะคะ อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าพิจารณาการเขียนแบบแจกแจงพจน์ดังนี้ สมมติสมการที่เขาให้เรามาก็คือ f x เท่ากับ x บวกสอง โดยที่สมาชิกคืออะไร สมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมายความว่าให้แทน x ห้าครั้ง ความหมายของนี้ก็คือให้ แทน x ห้าครั้ง เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น อ่ะ ถ้า x เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับหนึ่ง หมายความว่าไง ให้แทน x ห้าครั้ง ก็คืออันแรกก็ไล่มาเลย เขาบอกว่าให้ x เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหม ถ้าแทน x เป็นหนึ่ง ก็จะได้เป็น f วงเล็บหนึ่ง เพราะอะไรก็คือเอาตัวเลขไปแทนใน x อ่ะ เอา ตัวเลข ไปแทน ใน x อ่ะ ก็จะได้เป็น อันนี้จาก x บวกสอง ใช่ปะ เราแทน x เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสอง สองบวกสอง สามบวกสอง สี่บวกสอง ห้าบวกสอง แล้วก็ไล่ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ โดยนำตัวเลขที่จะหาค่ามาแทนในตัวแปร x แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา อันนี้คือวิธีการแทน อ่า การหาค่า เอ เอ็น นะคะ อ่ะ คราวนี้โจทย์ก็เลยให้มา ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าจงหาสามพจน์ถัดไปของลำดับแต่ละข้อต่อไปนี้ หาสามพจน์ถัดไปหมายความว่าให้หาเพิ่มข้อละสามพจน์ถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่างแรกจะต้องหาแพทเทิร์นก่อน หาแพทเทิร์นก่อน อืม ทุกข้อหาแพทเทิร์นก่อน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็น บวกสี่ บวกแปด บวกสิบหก ซึ่งสังเกตปะ ตัวเลขอ่ะ มันเพิ่มแบบเหมือนการคูณอ่ะ มันเป็นสองชั้น อันนี้ก็คือคูณสอง คูณสอง ต่อไปก็ต้องคูณสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบวก สามสอง แล้วก็บวก หกสี่ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทำไมถึงรู้ ก็ถ้าเราจับคูณสองอ่ะ มันก็จะได้เลขพวกนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเลขถัดไปมีอะไรบ้าง คำตอบคือ อ่ะ จะได้ว่า สามสิบสองบวกสามสิบสองได้หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกหกสิบสี่ได้ ร้อยยี่สิบแปดและร้อยยี่สิบแปดบวกร้อยยี่สิบแปดได้สองร้อยห้าสิบหกหรือบางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้คิดแบบว่าเยอะขนาดนี้บางคนบอกว่าหนูไม่ได้คิดแบบนี้ค่ะหนูคิดแบบการคูณ คูณสองคูณสองคูณสอง อันนี้น่าจะง่ายกว่าถูกไหมก็จะได้เป็นหกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดแล้วก็สองร้อยห้าสิบหกต่อมาอันนี้เลขมันลดลง ลดลงทีละห้าถูกไหมเพราะฉะนั้นจำนวนถัดไป จะได้ว่า อ่ะร้อยสิบลบห้าก็เหลือร้อยห้า ร้อยแล้วก็เก้าสิบห้า ต่อมาดูตรงนี้ มันบวกเพิ่มทีละเก้า เก้า เก้าเหมือนเราท่องสูตรคูณอะเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หกอ่ะเพราะฉะนั้นตัวถัดไป จะได้ว่า สี่สิบห้า ห้าสิบสี่แล้วก็หกสิบสามถูกไหม ต่อมาอันนี้จับคูณสามคูณสาม อ่ะเพราะฉะนั้นเลขถัดไป เลขก็จะเยอะนิดนึงจากคูณสามใช่ปะสามสิบหกคูณสามได้หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดคูณสามได้เท่าไหร่สามร้อยยี่สิบสี่แล้วสามร้อยยี่สิบสี่คูณสามได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสองอันนี้ก็คือสามพจน์ถัดไปที่เขาต้องการ จบสี่ข้อ ต่อมาตัวอย่างที่สองนะคะเขาบอกว่าจงหาพจน์ที่หายไปหาพจน์ที่หายไป เราก็ต้องดูความสัมพันธ์กันก่อนว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะอย่างอันเนี้ยโจทย์ข้อแรกให้มาเป็นสอง สี่จุดจุดแปดจุดจุดแล้วก็สิบสองใช่ป่ะอันเนี้ยมันเกิดจากการบวกสอง เพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็น่าจะเป็นเลขหกถูกไหมพอหกบวกสองก็เป็นแปดเพราะฉะนั้นแปดบวกสองก็ต้องเป็นสิบ อันนี้ก็คือเกิดจาก การ บวกสอง อ่ะต่อมาคิดเลขต่อ อันนี้ เกิดจากการบวกสามเพราะฉะนั้นต่อไปลองบวกสามสิเจ็ดสิบแปดบวกสามได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดบวกสามได้แปดสิบสี่เพราะฉะนั้นต่อไปเป็นแปดสิบเจ็ดแล้วก็เก้าสิบ อันนี้เกิดจาก บวกสาม อ่ะต่อมาคราวนี้เรามาดูตัวเลขอันนี้รู้สึกแปลกๆไหม หนึ่ง สี่แล้วก็ยี่สิบห้าคล้ายๆกับเลขเบิ้ลเลยเลขเบิ้ลคืออะไรเลขเบิ้ลก็คืออันเนี้ยมาจากหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสองแล้วเนี่ยคือห้ากำลังสองเพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปอันนี้คือเก้า สิบหกแล้วก็สามหก เกิดจาก ยกกำลังสอง ข้างล่างก็เหมือนกันถ้าเจอหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่โป๊ะเชะเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเกิดจากอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเกิดจากห้ากำลังสาม อันนี้สี่กำลังสาม อันนี้สองกำลังสาม อันนี้หนึ่งกำลังสาม จริงๆมันมีที่ผิดอันนึง คือตรงเนี้ยไม่ต้องมี เอาออกไป เพราะว่ามันจะได้ไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ลืมแก้นะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่น้องต้องหาก็คือตรงนี้ สามกำลังสามมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งมันก็คือยี่สิบเจ็ด อันนี้เหตุผลก็คือเกิดจาก ยกกำลังสาม เรียบร้อย คือเราต้องหาแพทเทิร์นเองว่าเฮ้ยมันน่าจะคิดด้วยวิธีนี้นะ แล้วถ้าคิดก็ต้องคิดเหมือนกันทั้งข้อนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าจงหาสี่พจน์แรกของลำดับแต่ละข้อต่อไปนี้ สี่พจน์แรกคำว่าสี่พจน์แรกก็คืออะไร แปลว่าจะต้องแทน n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า a หนึ่งเท่ากับ สามคูณหนึ่งคือสาม ต่อมา a สองเท่ากับสามคูณสองคือหก ต่อมา a สามก็เป็นสาม สาม เก้า และ a สี่เท่ากับสามคูณสี่ได้สิบสอง จบละหนึ่งข้อ ต่อไปข้อสอง แทน n เป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด ถูกไหม แทน n เป็นสอง สอง สอง สี่ สี่บวกห้าได้เก้า แทน n เป็นสาม สองคูณสามได้หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ด แล้วก็พจน์ต่อไปเป็น สิบสาม ต่อมาก็คือวิธีการแทนค่าง่ายๆก็คือเปลี่ยน n เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปเรื่อยๆ ต่อมานะคะ ถ้าแทน n เป็นหนึ่ง จะได้ลบเก้า เออเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเป็น a ห้อยหนึ่ง ต่อมา a ห้อยสองก็จะเป็น ลบสิบ แล้วก็ไล่ไป เป็นลบสิบเอ็ด แล้วอันสุดท้ายก็คือลบสิบสอง จบสามข้อ แทนค่าอย่างเดียวเลย ข้อนี้เปลี่ยนใหม่ ข้อนี้บอกว่าจงหาห้าพจน์แรก คือให้หาเยอะขึ้น เอาง่ายๆคือหาเยอะขึ้น สมมุติอันนี้ละไว้นะคะ ให้รู้ว่า n ที่เราต้องแทนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ว่า อ่ะ อันแรก สมมติอันนี้ไม่เขียนเป็น a หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนาะ เขียนเป็นค่ามาเลยนะคะ n เป็นหนึ่งก็จะได้ลบสอง แล้วก็ไล่ไป ลบสี่ ลบหก ลบแปด แล้วก็ลบสิบ ต่อมาข้อสอง อ่ะ ก็แทนไป n เป็นหนึ่ง ก็จะได้เป็นเจ็ด ถ้าแทน n เป็นสอง จะได้เป็นเก้า สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็ สิบห้า อ่ะ ต่อมาไล่มาเลยแทน n เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนห้า ต่อมา ก็คือนั่งไล่แทนค่าไปเรื่อยๆ น้องอาจจะกด stop ไว้ก่อน แล้วคิดใส่กระดาษทดก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาเปิดดูเฉลยว่า เฮ้ย มันเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าถ้าผิดตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้เลยนะคะ พี่จะได้แก้ด้วย เพราะว่าบางทีคิดเลขอยู่เพลินๆอย่างเงี้ย บางที ในหัวไปเร็วกว่าตอนเขียนอีก มันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนิดหน่อย อ่ะ ต่อมาแทน n เป็นหนึ่งก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ส่วน สังเกตไหม ถ้าเราแทน n เป็นหนึ่งปรากฏว่ามันเป็นศูนย์ซึ่งอันเนี้ย หาค่าไม่ได้ ถ้าข้อนี้หาค่าไม่ได้ก้อนแรกจบเลย พอเลย แสดงว่าอันเนี้ยฟังก์ชันอะมันจะต้องมีความผิดปกตินิดนึง อันนี้ให้พอเลยนะคะ